เฮ้ย <laughs> ครับผมประเดิมรถใหม่นะก็รถเพิ่งซื้อมาสดๆเลยนะผม มาลองเทสจกปูนหนีตำรวจดูนะมาดูกันนะผมว่าจะหนีรอดหรือเปล่า ก็คนขับก็เพิ่งขับนะผมเพราะว่ารถเพิ่งซื้อมานะแต่ไม่ใช่รถผมนะผมนี่ชื่อคนนี้เลเวล10นะผมเจ้าของรถ ตำรวจตามหลังมานะผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ตำรวจเห็นนะผม <laughs> ไม่เนียนไม่เนียน <laughs> เอ้า มาดูครับผมจะรอดหรือเปล่า
ไม่น่าเลยลุงเอ้ย
<laughs>
เชิญเชิญเชิญ
ไม่เป็นไรเราซ่อมได้อีกรอบหนึ่งอ้าวตำรวจตามมาอยู่
ผมวิ่งไปหา
ควันขึ้นยังวิ่งจมอยู่มั้ง ตำรวจตามมาติดๆ เฮ้ย NPC ขายยาข้างหลัง มาตำรวจมา สองคันแล้วคุณนัทหนียาวๆเลย ยาวๆเลยนะห้ามเบรก <laughs> มาดูครับผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะรถใหม่ขับใหม่นะ
เอาลุง ขอซ่อมครับขอซ่อมครับขอซ่อมครับ
<laughs>
ครับลุงผมขอโทษลุงผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป้าเหมือนรถแบงค์เลย
เฮ้ยตำรวจก็ซ่อมด้วย
น้องบอย เหมือนรถแบงค์เลยคันนี้ จะมาช่วยเหรอ
โอ้ย
โอ้โทษครับโทษโทษ เหี้ยเอ้ย
<laughs> เฮ้ยอย่าด่าเดี๋ยวเขาได้ยิน
รอดรอดรอดลุงรอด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 ไม่เป็นไรลุง
<laughs> ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรรอดไม่รอดไม่เป็นไรขอให้ได้คลิปก็พอ <laughs> นะผม <coughs> รถคันนี้คือเพิ่งซื้อมาใหม่นะคนขับใหม่นะผมอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะ อาจจะตื่นเต้นหน่อย โอ้ยไม่แตก มาดูนะผมว่าจะรอดหรือเปล่า รอลุ้นนะรอลุ้น <laughs> เฮ้ยกระจาย ผมว่าน่าจะหลุด <laughs> โอ้โหคุณนัทไปขับรถอย่างสุด <laughs> ดูนะผมจะเป็นยังไง ขับรถก็สุดอะ ถ้ารอดแล้วไปเรเบลเลยนะ <laughs> โอ้ยน่าจะหลุดแล้วนะผมโหใจหายแวบเลยนะกะว่าไม่รอดแน่นอน
เป็นไงลุงตัวต้องเชื่อมั่นใน
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว
ตัวผมลุงไม่เป็นไร
โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมน่าจะจบแล้วนะน่าจะหลุดแล้วนะผมแต่ว่าถ้ามีการหนีตำรวจอีกเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูใหม่นะผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ
เท่ลุงช็อตนี้เท่ป่ะลุงไม่ถ่ายคลิปไว้เนี่ย